大家好ค่ะทุกคน เที่ยวกวางโจว 4 วัน 3 คืน EP 2 มารับสิ่งดีๆกันค่ะกับวันที่
ตื่น
2 นั่นคือ วัดไซหกต้น เดินเข้าประตูวัดมาเราจะเห็นเจดีย์โบราณทรงแปดเหลี่ยมทั้งหมด 9 ชั้นนะคะ หรือที่นี่เขาเรียกกันว่าเจดีย์ดอกไม้นั่นเอง วัดแห่งนี้นะคะยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่เก่าแก่ที่สุดในมณฑลกวางตุ้งถึง 3 องค์เลย ต่อไปนะคะจะไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านตระกูลเฉิน สถานที่นี้นะคะก็คือแนะนำว่าให้ทุกคนมีเบอร์จีนเอาไว้ค่ะ เพราะว่าเจนอะเปิด eSIM ไป แล้วมันต้องลงทะเบียนผ่านแอปของจีน ต้องเป็นเบอร์จีนเท่านั้น ที่ที่ 3 ของเรานะคะก็คือ O2 Park โรงงานยาเคมีเก่าของเมืองกวางโจวนะคะ ที่ถูกปรับปรุงมาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของวัยรุ่น แล้วก็ยังเป็นแหล่งสร้างตัวของวัยรุ่นอีกด้วยค่ะและที่สุดท้ายของวันนี้นะคะนั่นคือกวางโจวเซอร์เคิลสิ่งปลูกสร้างที่น่าทึ่งอีกที่นึงนะคะของเมืองกวางโจวและที่นี่นะคะยังมีร้านนั่งชิลให้เรานั่ง